นี่ก็แบบเจ้าแรกๆในหาดใหญ่เลยหรือเปล่า
ใช่ครับน่าจะทางใต้เลยครับผมเอามาก่อนเลยเอามาทำก่อนเอามาขายก่อนคนอื่นเลยครับ
แล้ว 10K เอาถนนที่ไหนขี่ก่อนพี่
ก็ต้องการสุดนะครับ
ต้องการสุด
ต้องทดลอง
นี่ตัวพ่อเลยนะ <laughs> วิ่งได้ quarter mile เลขตัวเดียวทำมาแล้ว
เลขตัวเดียวครับ9ปลาย
9 ปลาย
ครับ ถ้ามีอะไรเสียมาถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง1
ครับ
ชั่วโมงรับรถกลับได้เลย
1 ชั่วโมง
อะ ไรมีทุกชิ้น
นี่ผมคาดการสต็อกเห็นพี่นะสต็อกพี่ผมว่าต้องหลักล้านอ่ะดูกล่องดูอะไรขนาดนี้ แล้วมอเตอร์พวกนี้เขาใส่กันเท่าไหร่พี่
ไอ้รุ่นนี้ก็ใส่ 9K
9K
ครับ
แรงสุดนี่กี่ K พี่ที่ใส่
ที่ร้านผมมีก็ 25K
25K
ครับ
โหแล้วไม่บินเลยพี่
ก็ยังขับไม่ค่อยได้เนื่องจากแทร็กแถวนี้ก็ไม่ค่อยจะเกาะด้วยอันนี้เป็นรถประจำของทางร้านตัวบุกเบิกเลยทำตั้งแต่แรกๆใช่ครับอะไรอะไรมาก็เลยจะลองคันนี้หมด
ตัวบุกเบิก แล้วทำไมที่อยู่ๆมา turn เป็นแต่งแบบสำหรับตอบโจทย์ใช้งานจริงตรงไหนถ้าแต่งเกินเนี้ยมันอันตรายแล้ว พี่จะมีแนะนำลูกค้ายังไงครับคันนี้นี่วิ่งความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ระยะทางสูงสุดเท่าไหร่พี่
ถ้า step นี้ก็220ทุกคันอยู่แล้วครับ
220ความเร็วสูงสุดและระยะทางอะพี่
ครับผม ระยะทาง150โลโดยประมาณ
ไม่ถึง
ครับผม
20,000 ได้รถที่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถใช้จริงได้
ใช้จริงได้ทีนี้ชาร์จเร็ว
ครับ
วิ่งแรงกว่าเดิมอัตราเร่งดีอย่างเงี้ยครับ
จากสายรถซิ่งสู่การแต่งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวนี้พาไปหาคำตอบกันครับ โยสวัสดีครับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับวันนี้นะฮะผมยังคงอยู่ที่หาดใหญ่นะครับตามมาดูนะครับกับที่ร้านรถไฟฟ้า Adsawin Garage นะครับซึ่งที่นี่นะเขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแต่งซิ่งนะครับซึ่งเจ้าของเฮียเขาเนี่ยเขาแต่งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยไป quarter mile เลขตัวเดียวทำได้แล้วนะครับแต่วันนี้เขากลับใจนะเน้นแต่งเพื่อการใช้งานตอบโจทย์การวิ่งงานที่ใช้ในชีวิตจริงมากขึ้นนะครับอารมณ์เหมือนสายซิ่งกลับใจเฮ้ยเป็นยังไงหรือเป็นฮานนะฮะเอ้ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูของจริงดีกว่าไปเลย โอ้นี่นะฮะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแต่งซิ่งเต็มไปหมดเลยครับนี่สายไม่บ้านก็ซิ่งได้โอ้โห นี่นะครับคันสีส้มนี่จ้ามากเลยอะดูดิโหลดเตี้ยนะฮะใส่ swing arm ดูรอสวยนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับนู่นคันนั้นก็ใช่ย่อยนะครับ โอ้โหนี่แต่งกันขนาดนี้แล้วแต่งมันจริงๆนะฮะเดี๋ยวไปคุยกับเฮียเขาเลยดีกว่าเฮียเขาอยู่ข้างในไป โอ้โหนี่นอกจากรถแต่งแล้วก็มีรถใหม่ด้วยเอาพี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้นี่พี่หนุ่มนะเจ้าของร้านนะครับนี่ตัวจริงสายซิ่งเลยนะฮะ
ครับผม
นี่คามืออยู่เลยนะกำลังจูนอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นะครับตัวรถแล้วก็กำลังเสียบนะครับจูนกับกล่องอยู่เลย
ครับผม
โอ้นี่ตัวซิ่งสายพ่อเลยนะฮะโอ้แล้วเป็นยังไงมายังไงเขาบอกว่าพี่ ทำมอเตอร์ไซค์ฟ้านี่ก็แบบเจ้าแรกๆในหาดใหญ่เลยหรือเปล่า
ใช่ครับน่าจะทางใต้เลยครับผมเอามาก่อนเลยเอามาทำก่อนเอามาขายก่อนคนอื่นเลยครับ
โอ้โหนี่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่พี่นี่ทำนานยังเนี่ย
ช่วงโควิดได้ครับ
งั้นก็ต้องมี
พอโควิดก็ไม่ค่อยมีงานก็หันมาลองทำไฟฟ้าดู
โอ้โหก็เกือบ5 ปีแล้วนะพี่นะ
ได้ประมาณนั้น
แล้วพี่ทำรถใหม่นะฮะเดี๋ยวพี่พาดูรถใหม่นะครับ
ได้ครับผม
โอ้นี่นะครับเจอ สายซิ่งตัวเป็นๆนะฮะแล้วก็คือปัจจุบันเราขายรถใหม่
ใช่
อันนี้เราขายกี่แบรนด์นะครับพอบอกได้ไหม
ขายอยู่ขายทุกแบรนด์ที่วัยรุ่นฮิตแต่ว่าที่ว่ายังไม่ติดกระแสผมก็ยังไม่ค่อยได้มาขายเพราะผมก็อยู่ไกลจากภาคกลางเยอะครับผม
ครับตอนนี้เราขายแบรนด์อะไรอยู่บ้างครับพี่
หลักๆก็เป็น Lion AJ
Lion แล้วก็ AJ
sagasonic
นี่นะฮะก็คืออันนี้นะครับที่เรา
ตอนนี้ก็เป็นตัวใหม่ของ AJ ครับผม
AJ นะครับมี AJ นะครับมี Lion
ครับ
แล้วก็ sagasonic
ครับ
ผมถามหน่อยแล้วพี่มาอยู่ๆจากสายซิ่งแล้วมาขายรถธรรมดาอย่างเงี้ย แล้วมันโอเคเหรอพี่
ดีครับก็ตัวเองก็ชอบใช้อยู่แล้วพอลองเอารถที่เราแต่งซิ่งไปใช้ก็ขับมันแรงบิดเยอะ เงียบสมรรถนะดีอะไรเนี่ยครับ
โอ้โห
ผมก็รู้สึกชอบก็เลยว่าคิดว่าลูกค้าก็ต้องชอบอยู่แล้ว ก็เลยทำมา
คือ
ย่อส่วนความแรงลงมาให้เหมาะกับการใช้งานจริง
แสดงว่าพี่เคยสุด
ก็ทำแรงเลย
ก่อนจะหยุดก็สุดมาก่อน
ทำ ใช่ทำแรงทำระเบิดทำพังกันเละเทะหมด
ก็คือลองเล่น
ใช่ครับ
โอ้เพราะบอกว่า5 ปีเนี่ยคือยุคแรกๆ
ครับ
ของมอเตอร์ไฟฟ้า EV นะถ้าใครจำได้
ครับ
ผมจำได้ตอนนั้นผมแบบสอนคอร์สมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วคนแบบโอ้สนใจมากเพราะว่ามันเข้าถึงง่าย
ครับ
มันราคาไม่แพงถ้าเทียบกับรถ 4 ล้อ
ราคาไม่แพง ใช่
คนก็เลยเอามาลองมาอัปเกรด ขอดูข้างหน้าหน่อยพี่ อย่างในบอกว่าแต่งเนี่ยอันนี้คือรถเดิมๆเด็กมันไม่ชอบเหรอพี่หรือจะต้องมาแต่งแบบนี้
ก็เพิ่มความสวยงามครับวัยรุ่นเดิมๆขี่ก็ขี่เดิมๆเดินดีกว่า
ขี่เดิมๆเดินดีกว่า
ใช่ครับ
มันต้องมีศักดิ์ศรีนะฮะ
ใช่
ยอมเดินดีกว่าถ้าจะขี่เดิมๆ
ครับผม
คันนี้เนี่ยเขามาแต่งผมถามหน่อยเขาส่วนใหญ่เขาแต่งอะไรกันบ้างพี่
ถ้ามอเตอร์ไฟฟ้าปกติ arm มันก็จะอยู่ดูไม่ดีครับเดิมๆมาเป็นกล่องเหล็กพลาสติกครอบอย่างเงี้ยครับส่วนมาก arm มาก่อนเลย
เปลี่ยนก็คือ นี่ swing arm ชุดนี้
swing arm ใช่ครับ
ก็คือจะต้องเปลี่ยนอันนี้โช้คอัพ
โช้คอัพ ครับ
มอเตอร์ยังเดิมอยู่
มอเตอร์เดิมได้
แล้วพวกกล่องพวกแบตเตอรี่ล่ะพี่
แบตเตอรี่ถ้าเป็นรถที่ว่าราคาถูกต่ำ50,000เนี่ยส่วนมากจะได้เป็นตะกูลตะกั่วหมด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้ามาที่ร้านผมก็แนะนำเป็นลิเธียมไปเลย
เปลี่ยนเป็นลิเธียมไปเลย
ใช่
อันนี้อัปเกรดแพงไหม
เริ่มต้นอยู่ประมาณ 18,000
18,000
ครับ
แล้วมันทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นแรงขึ้นไหมพี่
แรงขึ้นเยอะรถเบาขึ้นเยอะสมรรถนะคล่องตัวขึ้นช่วงล่างดีขึ้นทันทีเพราะรถเบาขึ้น
และระยะทางเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้น
จากของเดิมมันเท่าไหร่ถ้าเป็นตะกั่วกด
50 โลประมาณไม่เกิน เพิ่มเป็น 8-90 โลไปถึง
แต่
stage เลขนะ step แรกนะครับ
อ๋อนี่คือเริ่มต้น
ครับ
โอ้โหนี่ก็คือตัว AJ
ครับ
ก็คือเอามาแต่งแบบนี้
ครับ
ก็คือเดี๋ยวจะมีแบตลิเธียม
ครับ
ก็ยืนจะอยู่ใต้นี้
ใช่ครับ
ก็คือเปลี่ยนออกเลย
ใต้ที่วางเท้า
เดี๋ยววันนี้พี่จะให้ดูผมใช่ไหมว่าเขาทำยังไงเขาเปลี่ยนให้ดูไหม
มี
มีนะฮะ
ให้ดู
เดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็นี่ตกใจว่าเดี๋ยวนี้รถแม่บ้านเขาก็เอามาทำอย่างนี้แล้วเหรอพี่
<laughs>
รถแม่บ้านเขาก็เอามาทำอย่างนี้
ครับ
อันนี้เขามาทำอะไรพี่เนี่ยรถแม่บ้านเนี่ย
<laughs> ก็ทำแรงนี่แหละครับทำแรงทำ
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงพี่
ขับมันๆ ขับเฟี้ยวๆครับ
เอามาขับเฟี้ยวๆเฮ้ย
ขับให้คนอื่นดู
นี่
เท่ๆ
อยากให้ดูนะฮะนี่รถแม่บ้านนะครับคันนี้คือเปลี่ยนแบต
แบต
สวิงอาร์ม
เปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนหมดเลยอันนี้เปลี่ยนโช้คอัพโช้คหน้าหลังเปลี่ยนหมดแต่งมากกว่าซื้อหลายเท่า
นี่เด็ แต่งมากกว่าซื้อเลยเท่า
ครับ
ขี่เดิมๆยอมเดินเสียดีกว่า
ครับผม
เช็ดเท่โอ้โหโคตรเท่นะฮะนี่ต้องบอกว่าเฮียนี่แกสุดมากเราไปดูคลังของแต่งได้ไหมเห็นเมื่อกี้เห็นแวบๆมีคลังของแต่ง
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวเราไปดูคลังของแต่งกันก่อนนะฮะก่อนจะไปดูตัววิ่งตัวแรงที่แกบอกว่าวิ่งได้กว่าต้นไม้เลขตัวเดียวทำมาแล้วโอ้โห
ครับ ครับทีนี้มาดูอะไหล่นะครับที่ผมมีสต็อกอยู่
ครับ
ไอ้ข้างบนนี้ก็เป็นพวกมอเตอร์ครับผม
มอเตอร์
มอเตอร์พวกแรงๆพวกตระกูลแรงๆทั้งหลาย
กี่ K บ้างครับพี่
พวกนี้ก็จะเป็น 8K 10K 12K 15K อะไรพวกนี้ครับ
เดี๋ยวนะปกติเขาขายกันในท้องตลาดเนี่ยมี
2K 3K <laughs>
2K 3K นี่
ใช่
10 8K นี่ก็โอ้โห 8K นี่เทียบได้150 cc ขึ้นเลยนะ
ครับใช่ครับเกิน
เกินทะลุเลยนะ
แรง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 เลยครับเหลือเฟือ
แล้ว 10K เอาถนนที่ไหนขี่ก่อนพี่
ก็ต้องการสุดนะครับ
ต้องการสุด
ต้องทดลอง
นี่ตัวพ่อเลยนะนี่ตัวพ่อเลยนะห้องทดลองคันแรงสุดเนี่ยมอเตอร์เท่าไหร่พี่
มอเตอร์ที่ผมใช้อยู่ประมาณ 15,000 ครับ
15,000 ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่อยากรู้
ครับ ที่เคยลองก็240 250
240 250
ครับ
โอ้โห
แต่จริงๆมันก็น่าจะไหลอีกนะครับแต่ว่าเรื่องจากถนนไม่เอื้ออำนวยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือเอาไปที่ไปแต่งในตอนแร็กหรือเปล่าด้วยพี่
ตอนแดกก็ไปลอง ก็ใช้ได้แค่นี้เพราะเกินกว่านี้ก็สลิปล้อฟรีอะไรพวกนี้ครับ track ไม่เกาะพอ
โอ้โหนี่เขาเรียกว่า5เท่ากับตัวที่ขายในปัจจุบัน
ครับ ใช่ครับ
ถ้าบอกว่า5เท่าวันนี้ที่ผมเห็นขายก็อยู่ก็ประมาณเฉลี่ยก็ 3,000 วัตต์นี่เต็มที่แล้ว
ใช่
อันนี้ล่อไป 18,000 หมื่นกว่าหมด
หมื่นกว่าหมด ใช่ครับ
แล้วเนี่ยพี่อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้ครับลิเธียมที่ว่าผมเอามาใช้แทนตะกั่ว
อ๋อ
ร้านผมหลักๆก็คือส่วนมากจะ ทำรถที่ว่าเป็นแบตตะกั่ว
อัปเกรด
ข้ามมาเป็นแบตลิเธียม ตรงนี้ครับทำให้รถไฟฟ้าน่าใช้จริง
ก็
เพราะว่าไอ้รถที่แบรนด์ถูกๆเนี่ยครับมันให้เป็นตะกั่วหมด
ครับ เข้าใจเพราะเรื่องของต้นทุน
ใช่
อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนเป็นลิเธียม
เป็นลิเธียมเลย
ระยะทางก็ได้ performance ก็ได้
ได้ ชาร์จเร็ว
ชาร์จเร็วอีก
ครับ
โอ้โหนี่อันนี้ประมาณนี่
ดีทุกอย่างอันนี้ 84 โวลต์ 30 กว่าแอมป์ประมาณ
อ๋อ 84 โวลต์นะฮะไม่ใช่ 72ด้วย
ครับ ครับ
84 โวลต์ 30 แอมป์อาวโอ้โหนี่โอ้มีหลายไซส์ด้วยนะพี่
ครับ มีหลายไซส์ครับ
เอ้ยไอ้ไซส์เล็กๆนี่คืออะไรพี่
อันนี้ใช้ทดแทนกับแบตเตอรี่ของ 48 โวลต์ของแม่บ้านครับ
อ๋อ
พวกตระกูลรถแม่บ้านคันเล็กๆอะครับ
พวกนั้น48 โวลต์
48 โวลต์
ไอ้คันที่เราเห็นหน้าบ้านเนี่ยนะ
ก็จะเป็น แต่ว่าอันนั้นก็อัปเกรดเป็น 84 แล้ว
จะเอาแรงไปไหนนะฮะ
72 84 หมด ครับ
โอ้พาไปดูข้างในหน่อยฮะโอ้โหนี
นี่พวกแบต่เตอรี่มอเตอร์พวกนี้ครับ
อันนี้คือสาย power train performance นะครับเน้นสมรรถนะทั้งหลาย
ครับ
ทีนี้อันนี้เป็นสาย
ความสวยงามต่างๆ
ความสวยงาม
ครับ
หมดความสวยงามแล้วนะโอ้นี่ก็มีล้อมี
ล้อ
swing arm
ครับ
swing arm มีโช้ค
โช้คหน้าโช้คหลัง โช้คอัพ มีทุกราคาครับ
มีทุกราคาผมถามหน่อยดิพี่
ตามงบประมาณลูกค้าเลย
ถามหน่อยอยากรู้ครับถามเป็นความรู้หน่อยว่าอย่างช่วงล่างของรถเดิมๆเนี่ยมันโอเคไหมผมอยาก
ไม่โอเค
ไม่โอเคนี่คือยังไงเด้ง
เด้งมันไม่ซับ
มันไม่ซับเลยเหรอ
ไม่ซับเลยหลังด้านหลังนะครับไม่ซับเลย
คือ ไม่ซับเลยคือกระแทกเด้งเลย
ครับ ขึ้นลงเร็วอ่ะ
ขึ้นลงเร็วคือไม่มีหนืดไม่มีอะไรเลย
มอง เลย ไม่มีหนืดต่ำมาก
โอ้โห
พอเปลี่ยนแล้วดีขึ้นทันที
ชีวิตดีเลยเอาอยู่เลย
ดีเลย รู้สึกเลย
โอ้โหเพราะอย่าลืมว่าพอเราเปลี่ยนเรื่องของความแรง
ครับ
แบตเตอรี่มอเตอร์ช่วงล่างเอาไว้อยู่ที่ปิวเลยนะพี่
ใช่ครับ
เพราะมันเสี้ยววินะฮะเสี้ยววินาทีนะครับเขาก็เลยจะต้องเปลี่ยนพวกนี้ไปด้วย
ใช่
โอ้โหเมื่อกี้แบตเตอรี่ถ้าอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่นะพี่
ประมาณ 18,000
18,000 บาทถ้า
รวมติดตั้งรวมสายไฟเส้นใหญ่ขึ้นรวมอัปเกรดอะไรพวกนี้หมดแล้วครับ
ก็คือเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่เอาแค่ระยะทาง performance แค่นั้น
ชาร์จเร็ววิ่งไกลวิ่งแรงกว่าเดิมรถเบาขึ้นคล่องตัวขึ้นหมด
เริ่ม ครับ
ครับ
แต่ถ้าเริ่มมาสายสวยงามด้วยล่ะพี่ 18,000 เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วถ้าเป็นพวกช่วงล่างเปลี่ยนล้อ
สวยงามนี้อะไรมันอะไรมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีหลายเกรด
ครับ
ยกตัวอย่างนี่ครับล้อพวกนี้ก็ล้อวงเป็นหมื่น
วงเป็นหมื่น
เป็นฟอร์ส
โอ
วง 2,000 กว่าก็มี
้ แต่มันก็นิ่มอันนี้จะแข็งหน่อย
อันนี้ก็ได้คำว่าฟอร์สมากกว่า
ได้คำว่าฟอสดูเท่ดูเท่
<laughs> ดูเท่
ได้ล้อฟอสเลยนะเว้ยล้อฟอสอะไรอย่างงี้
ก็จะต้นทุนเป็นหมื่นก็เพราะฉะนั้นเรื่องงบประมาณการแต่งก็ต้องอยากให้ลูกค้าจัดงบมาดีกว่าเพราะจริงๆเราเลือกอะไรให้เหมาะสมกับที่ต้องการได้
ถ้าเอาแบบเมื่อกี้ที่ผมเห็นมี swing arm กับโช้คเนี่ย
ของธรรมดาก็อยู่ทั้งคันเลยโช้คหน้าโช้คหลังสวิงอาร์มเนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 บาท
20,000จบแล้ว
ครับ
ประมาณนี้นะฮะจะได้เป็น guideline หน่อย
ครับผม ครับ
แล้วอันนี้พี่พวกนี้
ไอ้พวกนี้เป็น เป็นขายึดปั๊มเบรก
อ๋อขายึดปั๊มเบรก
ครับผมแต่ว่าจริงๆปกติก็ลงกลึงก็ต้องรอนานอันนี้ก็เลยทำรอไว้หมดเลยเป็นโช้คนี้ใส่ปั๊มนู้นโช้คนู้นใส่ปั๊มนี้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้เป็นเหตุผ
เป็นขาปั๊มต่างๆ
ลที่ร้านพี่ขายดีแล้วบอกโหพี่แบบสต็อกเองเยอะหมดเลย
ก็มีส่วนมากเรื่องนี้เพราะว่าส่วนมากถ้ามีอะไรเสียมาถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง1
ครับ
ชั่วโมงรับรถกลับได้เลย
1 ชั่วโมง
อะ ไรมีทุกชิ้น
1 ชั่วโมงรับรถกลับได้เลยเฮ้ยนี่ผมว่าสำคัญนะเพราะว่าหลายคนบอกเฮ้ยอยากซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถไฟฟ้าโดยเฉพาะ4
ได้เลย ครับ
ล้อวันนี้คนก็กังวลเรื่องหลังการขาย
ครับ
แล้วพี่อยู่ที่หาดใหญ่ด้วย
ครับ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคือมาที่พี่จบ
จบครับ
เคลียร์จบ1 ชั่วโมง
จบ ไม่แล้วแต่กรณีแต่ถ้าเสียพื้นฐานเนี่ยไม่เกินชั่วโมง
เรา แล้วแต่กรณี ไม่เกินชั่วโมง
เพราะอะไรเรามีทุกชิ้นโอกาสที่สั่งนั้นน้อยส่วนมากจากสต็อกหมดครับ
นี่ฮะขนาดปั๊มเบรกมีหมด
มีหมดครับ
อยากแต่งอะไรและที่สำคัญนี่กล่องนะครับ
controller ครับ
controller พี่กล้าสต็อกขนาดนี้ดูเรียงตับเลย
มี เยอะครับมีทุกไซส์ทุกขนาดมีหมด
มีเยอะ ผมถามนี่หน่อยว่าไอ้พวกกล่อง controller เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ครับพี่
หนึ่งนั้นก็คือเสียใช่ไหมสองนั้นต้องการความแรงเพิ่ม
ความแรงเพิ่ม
เพราะว่าโรงงานเดี๋ยวนี้มันก็กล่องส่วนมากก็จะให้มาแบบจูนได้แล้วแต่ก็มีการ limit จากโรงงานบ้างหรือขนาดของไซส์กล่องที่เล็กเกินไปบ้างครับ
ครับ โอเคก็นี่ผมคาดการสต็อกเห็นพี่นะสต็อกพี่ผมว่าต้องหลักล้านอ่ะดูกล่องดูอะไรขนาดนี้โอ้โหนี่คือความอลังนะฮะของกล่องนะครับสต็อกโช้คก็มีนะฮะ
เยอะครับ ครับ ครับ โช้คปั๊มเบรกปั๊มมือเบรกปั๊มเบรกเนี่ยนี่พวกอะไรพวกรถไฟฟ้าทั่วไปครับ
ครับ ก็คือเป็น part สึกหรอ
part สึกหรอ part
พวกแฮนด์พวกอะไรทั่วไป
พวกนี้ครับ ครับ
และนี่แน่นอนครับนี่ตัวตึงนะฮะอันนี้ไปแข่งเหรอพี่
เป็นพวกไปแข่งความเร็วบ้างแล้วก็แข่งประกวดความสวยงาม
และนี่แหละครับเราจะไปดูมีตัวแข่งให้ดูไหม
มี
ไปดูตัวแข่งกันดีกว่าอยากเห็นว่าไอ้ตัวแข่งที่แบบเลขตัวเดียว
ได้ครับ
quarter mile เนี่ย
ครับ
หน้าตามันเป็นยังไงนะฮะพาไปดูหน่อยครับพี่
ได้เลยครับโอเคครับ ครับผมทีนี้ผมมาดูเนี่ยครับดูพวกตัวแรงๆ
ตัวแรงโอ้โห
ที่ modify แรงๆกันครับผม
พระเจ้า อันไหนคือตำนานตัวแรกครับพี่
แรกๆก็ผมทำคันนี้ก่อน
คันนี้
ครับ
ขอนั่งหน่อยนะพี่โอ้โห
ครับผม
เฮ้ย คือจะโหลดไปไหนทำไมต้องทำทรงอย่างนี้ด้วยพี่อยากรู้
ก็น่าจะเกี่ยวกับแอโร่ที่คิดอ่ะ ครับ
เหมือนพวกสายหมอบ
สายหมอบ
คือยิ่งต่ำติดดินยิ่งต้านอากาศน้อย
ครับ ครับ
โอ้ aero เลยนะฮะ
aero เลยครับ
และนี่ก็คืออะไรพี่แบตเตอรี่โอ้โหอันนี้ก็คือแบบทำให้เป็นชิ้นเดียว
ทำให้มันไม่มีลมหวนระหว่างตรงนี้
ไม่มีอ๋อให้ลมไม่เข้ามาตรงนี้
ครับรถก็จะลดการส่ายลง
โอ้แล้วพวกนี้ต้องเสริมเฟรมพวกอะไรไหมพี่
เสริมครับเชื่อมดามใหม่หมดเลยทั้งคันเลย
เพราะอย่างลืมนะว่ารถเดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาเอามาเนี่ยเขาบอกอ่ะถ้าอย่างรถจีนเขาบอกว่าเฟรมมันไม่ได้แข็งแรง
ครับ ครับ
มันเหมือนสกูตเตอร์เพราะที่นู่นเขาไม่ได้ขับเร็ว
รองรับความเร็ว60 80ไม่เกินนี้
แล้วพี่เอาไปพี่เท่าไหร่
ก็อันนี้ก็200กว่าหมดทุกคัน
200 กว่าไม่จะไปเหลืออะไรเหล็กยู่เลยนะพี่โดนที
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือต้องมาทำชุดคอใหม่
ดามใหม่หมด ทำใหม่หมด
ทำใหม่หมดทั้งเฟรม
ครับผม
โอ้โห กันเบียนตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็คือต้องดามอย่างนี้มาฮะพี่
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือดามเหมือนกัน
ดามเหมือนกัน
ไม่งั้นโอ้โหมันยู่เลยนะ
ครับ
นี่เห็นนะฮะเห็นแบตเตอรี่ชัดเลยนะครับแบตเตอรี่ก็เป็นอย่างนี้โอ้โหและสายไฟนี่
ครับผม ใหญ่มาเริ่ม
อารมณ์เหมือนสายไฟลำโพงชุดแอมใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วมอเตอร์พวกนี้เขาใส่กันเท่าไหร่พี่
ไอ้รุ่นนี้ก็ใส่ 9K
9K
ครับ
แรงสุดนี่กี่ K พี่ที่ใส่
ที่ร้านผมมีก็ 25K
25K
ครับ
โหแล้วไม่บินเลยพี่
ก็ยังขับไม่ค่อยได้เนื่องจาก track แถวนี้ก็ไม่ค่อยจะเกาะด้วย
เอา
ก็เลย เอาเท่าที่ได้ก็สูงสุดที่ใช้ได้ก็ 15,000
เวลามันวิ่งไม่ได้มันหน้าตามันเป็นยังไงเวลามันวิ่งไม่ได้อะ
ล้อมันฟรีเนี่ยครับ
อ๋อมันแบบท้องมันดีบิดปุ๊บฟรีเลย
ฟรีค่อยๆบิดก็ฟรี
อ่ะ
ยังไงก็ฟรีเพราะ track เรามันก็ไม่ดีไม่ได้ลาด track โค้ดอะไรเหมือนที่สนามคลอง5 ครับ
โอ้นึกภาพไม่ออกนึกภาพแบบโอ้โหแบบ 25,000 วัตต์
ครับ
25K
ครับ
7 เท่า 7-8 เท่าของตัวมอเตอร์รถปัจจุบัน
ครับ
รถตามท้องตลาด
ใช่
มันหน้าตาเป็นอย่างนี้
ครับ
โอ้โหแล้วตัวนี้อะพี่ขอดูตัวนี้หน่อยฮะ
ตัวนี้ก็เป็นโปรเจกต์ครับกำลังยังไม่ได้วิ่งแต่ก็จะลองทำดูเป็นแบบเป็นโครงบีเนียมเลยทั้งคัน
อ๋อเป็นโครงอลูมิเนียมเลย
ใช่ครับ
อ๋อโอ้โหนี่ยิ่งหมอบลงมาอย่างนี้เลยฮะ
หมอกก็ไปใหญ่
อย่างนี้ขี่อย่างนี้เลยป่ะพี่อันนี้ท่าที่ถูกต้องไหมฮะ
<laughs> เท้าอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อเท้าอยู่ข้างหน้าเท้าต้องอยู่ข้างหน้า
<laughs> ครับผม
อ๋ออยู่อย่างนี้
หนีบ
อ๋อต้องหนีบแบตเตอรี่เอาไว้นะฮะ
แบตเตอรี่ไว้ <laughs> ครับผม
โอ้โหนี่แล้วต้องหมอบอย่างนี้ด้วย
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะต้องคิดตามคำนวณตาม aerodynamic นะให้มันแหวกอากาศให้มากที่สุดนะฮะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ารูปทรงเนี่ยจากต้านลมลู่ลมคันนี้ดูลู่ลมมากที่สุดเลยนะ
ลู่ที่สุด
รู้ที่สุดแต่ยังไม่ได้ลงสนาม
ครับ ยังไม่ได้ลงครับสิ้นปีมีงานว่าจะเอาไปวิ่งดูที่สนามคลอง5ครับ
สนามคลองห้าโอ้โหนี่ถ้าใครไปนะไปแน่นอนพี่บอกว่าจะเอาไป
ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะครับในนามอู่อัศวินใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มีสังกัดไหมในสนามแข่งต้องเรียกว่าอะไรพี่
ก็อัศวินนี่แหละครับ
อัศวินโอ้โหอัศวินแห่งหาดใหญ่โอ้โหทีนี้ผมอยากถามพี่ว่าไอเนี้ยเราเห็นแต่งสุดมาแล้วแล้วทำไมพี่อยู่ๆมา
ครับผม ครับ
turn เป็นแต่งแบบสำหรับตอบโจทย์ใช้งานจริง
ก็ สมมุติความแรงขนาดนี้ คนขับมีน้อยที่หาดใหญ่ยังหาได้ไม่กี่คนเลยที่ขับได้
ที่ขับไอ้พวกนี้ได้
ใช่ต้องเป็นนักขับรถมาก่อนหรืออะไรถึงจะขับได้มันใช้งานได้ไม่จริง
อ่า อ่า
ทีนี้ก็ล้มอุบัติเหตุบ่อย
อ่า
ชนกันเละเทะหมดถ้าทำให้ลูกค้าแรงๆอย่างนี้ก็เลยถอยลงมา เป็นแบบที่สามารถใช้งานได้จริง street use เน้นระยะทาง
ครับ อืม
ขับง่ายอัตราเร่งแบบบิดแล้วล้อไม่ลอยอ่ะแต่ว่าดึงหนัก
ครับ แต่นี่ก็ทำให้ดูว่าสุดก็ทำมาแล้ว
ขับมัน ครับ
ฉะนั้นถ้าถอยลงมาก็ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานมาก
ใช้งานได้จริงใครๆก็ขับได้
ใครๆก็ขับได้
ชอบความเร็วก็ขับได้เลย
นะครับมีให้ดูใช่ไหมพี่
มีครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยฮะว่าเป็นตัวไหนครับไป
ครับ
ไหนโซนไหนที่รถแต่งแล้วใช้งานได้จริงบ้างครับพี่
เนี่ยครับมาโซนนี้จะเป็นโซนซ่อมบำรุงแต่งอะไรทั้งหมดเนี่ยครับ
จะอยู่ตรงโซนนี้หมดเลย
อยู่แถวนี้เลย
โอ้นี่คือแบตตะกั่วกรดที่พี่บอกว่าส่วนใหญ่เปลี่ยนออก
ครับผม ส่วนใหญ่เปลี่ยนออกแต่นี้ก็คือลูกค้าใช้อยู่ก็ถอด balance ถอดชาร์จอะไรพวกนี้ครับแล้วก็
อ๋อ
ใส่กลับใหม่ลูกค้ายังงบไม่ถึงยังไม่มีงบ
ยังไม่มีงบแต่ถ้างบถึงก็เปลี่ยนเป็นลิเธียม
ใช่ ผมก็แนะนำลิเธียมเลยถ้ามีงบ
อันนี้ก็คืออายุการใช้งานนานกว่า
ครับ
ดีกว่านะครับ
ครับ
performance ก็ดีกว่า
ใช่
แล้วคันไหนที่เอามาแต่งจริงอะพี่ที่มาใช้งานจริงได้
ทางนี้เลยครับคันนี้ก็รถลูกค้า
โอ
แรง
้ คันนี้นี่คือแต่งใช้งานจริง
ใช้งานจริง
โอ้นี่นะครับก็คือทรงจากแบบเมื่อกี้คือสุดเลย
สุด
สุดนะฮะแต่นี่คือใช้งานในชีวิตจริงได้
ครับ ใช่
อันนี้เขาทำอะไรบ้างครับพี่
คอนเซ็ปต์พอๆกับรถแข่งเลยครับ
ครับ
ขนาดของ ECU ขนาดของแบตเตอรี่ controller มอเตอร์พอๆเลยแต่
อันนี้มอเตอร์เท่าไหร่พี่
อันนี้ก็ 9,000 เหมือนกัน 9K เหมือนกัน
โอเค
ใช่ครับ
โอ้นี่ก็แรงเลยนะ
แรง
โอ้โหถ้าเนี้ยเอามาใช้มีมอเตอร์สิ่งที่เขาต้องเปลี่ยนอะไรบ้างพี่มีแบตเตอรี่
แบตเตอรี่หลักๆก็แบตเตอรี่มอเตอร์ controller
โอ้แล้วนี่อะไรครับ
อันนี้คือตัวระบายความร้อนของ controller ครับ
โอ้พอมาใช้มอเตอร์ตัวใหญ่ขึ้น
ครับ
มันเลยจะต้องมีตัวนี้เหรอพี่
อันนี้เหมือนกับว่าลูกค้าบางทีวิ่งไกลใช้เยอะใช้งานหนักต้องการแบบเหมือนรถออกทริปอะครับวิ่งข้ามจังหวัดบิด100
ใช้งานหนัก
กว่าตลอด controller มีอุณหภูมิขึ้นเยอะ ครับ
พอมันร้อนสะสมมันจะตัด
มันก็ตัดด้วยแล้วก็ประสิทธิภาพต่ำลง
โอ้โหก็นี้ก็เลยแสดงว่าต้องมีระบายความร้อนตัวนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือเราทำออกมาแล้วมีอันไหนที่พี่บ้างแบบซีเรียสเพราะพี่แข่งมาหมดแล้วนี่พี่ก็รู้ว่าเอ้ยตรงไหนถ้าแต่งเกินเนี้ยมันอันตรายแล้ว
ถ้า
พี่จะมีแนะนำลูกค้ายังไงครับ
หลักๆที่ร้านผมทำทุกคันถ้ารถแรงๆนะครับก็คือจะเสริมโครงให้
เสริมโครงให้
โครงนี่เกี่ยวเยอะเลย ครับผมโครงตัวล่างเนี่ยเพราะแบตเตอรี่อยู่ตรงกลางรถรุ่นนี้มันหนักครับ
ครับ
มันจะขับแล้วมันจะพลิ้วอ่ะรู้สึกคอมันจะพลิ้วคอมันจะโยก
ก็คือความเป็น
โอกาสสะบัดได้ง่าย
โอกาสที่มันจะสะบัดได้ง่ายและยิ่งความเร็วเพิ่มขึ้นด้วย
ครับผม ความเร็วเพิ่มถ้ามีงบประมาณใส่กันสะบัดก็ดีขึ้นเยอะ
ครับ
ดีขึ้นเยอะ
โอ้เพราะว่าพวงมาลัยไอ้แฮนด์มันไวแฮนด์มันไว
ไอ้แฮนด์ มันหายไว ตกหลุมตกอะไรก็ยังอยู่ใน control
ครับ
มันไม่พับแรงเกินเจอถนนไม่เรียบอะไรครับผม
แล้วพวกผ้าเบรกพวกการเบรกอะไรเงี้ยต้องเปลี่ยนปั๊มเบรกอะไรไหม
ครับ เปลี่ยน เป็นแบบ high performance หมด
เปลี่ยนให้ผมแมนหมดอันนี้คันนี้เปลี่ยนด้วยพี่
เปลี่ยนครับผ้าเบรกก็เปลี่ยนอย่างดีหมด
อ่ะเดี๋ยวเราดูหน่อยฮะเพราะว่าหลายคนพอเวลาพูดถึงความเร็วความแรงนะครับเราอัปเกรดเพิ่มขึ้นแน่นอนอ่ะโครงสร้างสำคัญอ่ะโครงสร้างต้องเอาอยู่ระบบเบรกต้องห้ามล้ออยู่
ครับผม ครับ ครับ ช่วงล่างต้องดีโช้คอัพต้องดีครับ
ช่วงล่างต้องดีโช้คอัพต้องดี
ครับ
พวกนี้ต้องเซตไปพร้อมๆกัน
ยางก็ต้องแพงหน่อยเพราะยางที่ขายรถไฟฟ้าเนี่ยยางจีนต่างๆเนี่ยมันไม่กลม มันเกือบจะกลมแต่ไม่กลม
ไม่กลมคือยังไงพี่พูด
มันรู้สึกว่ามันวิ่งแล้วมันดุกดิกดุกดิกอ่ะ
มันก็คือมันจะไม่ balance
ใช่
กึก
ใช่ถ้าจะวิ่งเร็วๆจริงๆวิ่งข้ามจังหวัดอะไรเงี้ยซื้อยางแพงหน่อยกลมเลยขี่เรียบกว่าเยอะ
อ๋อมันจะไม่สะบัดไปสะบัดมา
ใช่
โอ้นี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
มันเกือบกลมแต่ไม่กลมครับ
มันเกือบกลมไม่กลม
ครับ
ก็คือยางที่เขาไปวิ่งความเร็วเขาเรียกว่ายางรถวิ่งความเร็วต่ำอยู่ๆพอมาเปลี่ยนความเร็วสูงยางก็ต้องมีผล
ความเร็วต่ำมันจะไม่กลมหรอก เห็นผลเลยครับ
อย่างคันนี้ก็แทบว่าแต่งกันเกือบสุดเหมือนกันนะพี่
สุดครับผมทั้งคัน
โอ้นี่ คันนี้นี่วิ่งความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ระยะทางสูงสุดเท่าไหร่พี่
ถ้า step นี้ก็220ทุกคันอยู่แล้วครับ
220ความเร็วสูงสุดและระยะทางอะพี่
ครับผม ระยะทาง150โลโดยประมาณ
150 โลโดยประมาณ
ครับผม ครับ
แอบบอกได้ไหมว่าอย่างงบคันนี้เขาแต่งกันประมาณเท่าไหร่เนี่ยถ้าเอาแบบชุด big set เนี่ยนี่เนี่ยจะคอม big set combo เหมือนกันนะพี่นะ
ทั้งช่วงล่างระบบเบรกทำโครงทำ body ความสวยงามความแรง
ครับ
รวมแบตเตอรี่แล้วเนี่ย
ตัวรถเท่าไหร่เนี่ยพี่
ตัวรถ 40,000 กว่ารุ่นนี้
<laughs> เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งาน
ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็ยังได้จดทะเบียนได้ถูกต้อง
จดทะเบียนได้ถูกต้อง รุ่นนี้ก็มีทะเบียนเรียบร้อย
โอ้โหนี่นะครับยังไม่เคยเห็นรถมอเตอร์ไซค์
ครับผม
9,000 วัตต์วิ่งบนท้องถนนให้ดูจริงๆนะมีขี่ให้ดูได้ไหมพี่
มีครับ
มีตัว test ให้ดู
มี
คันไหนพี่
นี่นะครับมาดูเลยครับ
นี่ โอ้
คันนี้เป็นรถประจำของทางร้านตัวบุกเบิกเลยทำตั้งแต่แรกๆใช่ครับอะไรอะไรมาก็จะลองคันนี้หมดแบตเตอรี่แรงไม่แรงก็จะลองคันนี้
ตัวบุกเบิก โอ้
กล่อง controller ดีไม่ดีก็จะมาลองใส่คันนี้มอเตอร์ก็ลองคันนี้เป็นรถลองที่ร้าน
เรียกว่า คันนี้เป็นรุ่นสร้างชื่อ
ใช่ครับใช้อยู่ตลอด
ที่ทำให้คนหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยถ้าอยากได้รถมอเตอร์ไซค์แรงๆตอบโจทย์การใช้งาน
ใช่ ครับ
นะครับให้มาที่ร้านอัศวิน
ครับ
ก็คือคันนี้เลย
คันนี้ ครับผม
โหไม่กล้าขี่นะฮะเห็นบอกว่าจะขี่มอเตอร์แรงขนาดนี้ต้องเป็นคนที่มีทักษะ
ใช่
ไม่แนะนำนะถ้าใครไม่มีทักษะอันนี้แถเป็นหมูแดงเลยนะครับเดี๋ยวให้มีเด็กขี่ให้ดูนะพี่
มีครับมีนักแข่งประจำร้านอยู่ครับ
มีนักแข่งประจำร้านด้วยโอ้โหนี่แม่งอารมณ์แบบสายซิ่งจริงๆนะ
ครับผม ครับ
สร้างชื่อแบบแก๊งแบบแบรนด์รถต้องเอานักแข่งมา
ครับ โดยเฉพาะ
ต้องมาแต่งให้ดูนะครับนักแข่งอยู่ไหนพี่
ครับ ต้า
พาได้ดูหน่อยนะ เดี๋ยวให้เขาพาคันนี้ไปลอง
ครับ
งั้นเดี๋ยวให้ พาไปลองเลยฮะ ขอดูเป็นขวัญตาหน่อย โอ้โห นี่นะฮะ burn ยางเรียบร้อย
ครับ
คันนี้เลขตัวเดียวไหมพี่
เลขตัวเดียวครับ9ปลาย
9ปลาย
ครับ
โหแล้วถ้ามีคนมาขอบอกเฮ้ยผมอยากลองอย่างนี้บ้าง
ไม่ได้ครับผมอันตรายมาก
คือถ้าเป็นคนทั่วไป
ไม่มีทักษะขับไม่ได้
นี่คือต้อง
นี่คนขับนี่คือนักขับอดีตภาคใต้นี่เบอร์หนึ่งนะครับ
พระเจ้า แรงไหมครับน้อง โอ้เมื่อกี้มองตามแทบไม่ทันน่ะฟิวอย่างนี้แบบฟิวเลยนะ
<laughs>
โหนี่สุดยอดมากนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่กล้าขี่นะ
ครับขับไม่ได้
ขนาดผมขี่นี่ผมยังไม่กล้าขี่อย่างนี้
ขับไม่ได้ครับผม
โอ้โหนี่นะขอบคุณมากครับน้อง เดี๋ยวเราไปดูรถตัวที่
ครับ
เขาเรียกว่าถอยลงมาหน่อย
โอเค
ที่แบบว่าอย่างนี้มันอาจบางคนโอ้โหมันดูอันตรายเกินไปเอาตัวที่แบบเขาจับต้องได้หน่อยมีไหม
ครับ มีครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาไปดู
นี่ครับประมาณพวกนี้ครับ ครับผมก็เป็นพวกนี้
พวกนี้นะครับ
ครับ คอนเซปต์วิ่งประมาณ top speed 120 130ไม่เกินนี้
ก็คือนี่ตอบโจทย์แล้ว
ตอบโจทย์แล้วแรงกว่ารถน้ำมันที่ขายในท้องตลาดทั่วไปแล้ว
ก็คือ ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือมีการทำอะไรบ้างครับพี่อยากให้พี่
ใช้มอเตอร์เดิม
มอเตอร์เดิม
เปลี่ยนแบตเตอรี่อย่างเดียว
อันนี้มอเตอร์กี่พันวัตต์ฮะ
มอเตอร์รุ่นนี้ 2,000 วัตต์
2,000 วัตต์
ครับ
แล้วมีเปลี่ยนแบตเตอรี่
ครับ
จากของเดิมตะกั่วกรด
ใช่เปลี่ยนจากตะกั่วกรดเป็นลิเธียมเฉยๆแค่นี้แรงขึ้นเลย
เปลี่ยนจากตะกั่วกรดเป็นลิเธียมแค่นี้แรงขึ้นแล้ว ไม่ต้องใส่ controller
ไม่ต้องใช้ controller เดิมได้
แต่ก็คือมีการอัปเกรดพวก fairing
อันนี้ความสวยงาม
ความสวยงามมีโช้ค
ครับผม มีโช้คมี swing arm มีเปลี่ยนแฮนด์เพื่อความสวยงาม ครับผม
ออกอันนี้ก็คือแค่นี้เพียงพอ
แค่นี้ ครับ
ซึ่งคันนี้ก็จบงบ
10,000 กว่าบาทไม่ถึง 20,000
หมื่น ไม่ถึง 20,000 ได้รถที่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถใช้จริงได้
ครับผม ใช้จริงได้ทีนี้ชาร์จเร็ว
ครับ
วิ่งแรงกว่าเดิมอัตราเร่งดีอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็เห็นภาพมากขึ้นว่า
ระยะทางก็80 โลถึง100 โลแล้วแต่การขับขี่
ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดิมๆมันให้ไม่ได้
ให้ไม่ได้
เราเลยจะต้องมาอัปเกรดเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานถ้าอัปเกรดไปเหนือกว่านี้อีก
ครับ ครับผม
step หนึ่งเขาจะทำอะไรพี่
ก็แบตเตอรี่ใหญ่กว่านี้แล้วก็เปลี่ยน controller เพื่อต้องการอันนี้ต้องการความเร็วเยอะแล้วก็วิ่งทางไกลไม่ร้อน ร้อนน้อยกว่านี้
ร้อนน้อยกว่านี้พวกนั้นก็คือต้องระยะทางสักเท่าไหร่พี่
ครับ ระยะทางจะอยู่ที่150 โลทีนี้
150 โล
ครับ
งี้ controller ก็ต้องระบายความร้อนในน้ำด้วย
ยังไม่จำเป็น
ยังไม่จำเป็น
จะใช้พัดลมก็ได้หรือเพราะเราไม่ได้เอาความแรงสูงสุด
ครับ
เราแค่ต้องการระยะทาง กับความนานอย่างเงี้ยครับ
อันนั้นก็จะเพิ่มอีกเท่าไหร่พี่ถ้าจากอันนี้หมื่นตัวนี้18,000เพิ่มไป step 2 150 โล
เปลี่ยน controller เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหญ่ ประมาณ 40,000 บาท
40,000 บาทก็คืออันนี้อัปเกรดอีก
ครับผม
step หนึ่ง
step หนึ่ง
ก็คือมีเป็นแพ็กเกจไว้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกการใช้งาน
ใช่
แบบไหนให้เหมาะสมนะครับ
ไอ้นู้นก็จะเป็นความเร็วจะเป็นพวกประมาณ105 106
105 106ซึ่งก็เพียงพอนะผมว่าเพียงพอเหลือเฟือนะครับเพราะว่าเราขับแค่พอแซงพอขี่เพราะไงความเร็วเฉลี่ยผมว่าขับในเมืองเนี่ย70
เยอะเลยแหละเยอะ ครับ
80 90นี่คือโอเคแล้ว
โอเคแล้ว
ถ้า100หนึ่งคืออาจจะขับรอบเมืองบ้างนอกเมืองนะฮะอันนี้เอาไว้แซงรถใหญ่นะผมก็ถือว่าเฮ้ยเพียงพอแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานนี่ก็ถือว่าพี่หนุ่มทำออกมานะฮะจากสายซิ่งนะฮะผมเรียกว่าเป็นตัวพ่อนะครับทำตัวท็อปมาอย่างที่เราเห็นนะฮะแล้ววันนี้นะครับมาสู่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ซิ่งแล้วตอบโจทย์การใช้งานและงบไม่บานปลายด้วย
ครับ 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 ครับ
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยยังคงใช้งานได้จริง
ได้จริง
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งถ้าใครสนใจนะฮะให้มาหาพี่หนุ่มได้ที่ไหนครับพี่
ครับ ครับผม ร้านผมอยู่หาดใหญ่นะครับ อยู่ตรงข้ามโลตัส
ครับ
โลตัสมันมี2โลตัส อันนี้เขาเรียกว่าโลตัสหาดใหญ่ใน ครับผมอีกโลตัสหนึ่งคือโลตัสมอ
ครับ
ร้านผมอยู่ตรงข้ามโลตัสหาดใหญ่ใน
ลองรับลองข้ามโลตัสหาดใหญ่ในนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ถือว่านี่เป็นภาพนะการเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาอัปเกรดและแต่งแบบใช้งานได้จริงนะครับ
ครับผม ได้เลยครับ
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะที่ผมพามาดูร้านนะครับ Adsawin Garage นะครับที่มาจากสายซิ่งวันนี้แต่งแบบใช้งานได้จริงด้วยงบประมาณ 18,000 จนถึง 40,000 นะครับแล้วแต่โจทย์การใช้งานคิดเห็นยังไงแสดงความเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากนะครับที่พามาดูสายซิ่งตัวพ่อจริงๆนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ โอ้อยากลองสักคันนะ